สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึงวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ภาพรวมนะคะ ชาวเมษสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องให้ยุ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานทั้งงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวนะคะ บางรายอาจจะมีภาระเรื่องของครอบครัว ลูกหลานบริวาร หรือว่าญาติผู้ใหญ่ หรือเรื่องของสุขภาพตัวท่านเองนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ในบ้าน หรือว่าคนในบ้านก็ได้นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวเมษต้องประคับประคองสถานการณ์นะคะ สถานการณ์รอบข้างอาจจะไม่ได้ดั่งใจ หรือมีความไม่มั่นคง ระแวงแคลงใจอะไรบางอย่างนะคะ หรือกำลังเตรียมหาทางหนีทีไล่นะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาหรือว่าหนีจากปัญหานะคะ มองหาช่องทางใหม่ๆ ทั้งเรื่องของการทำงาน บางรายอาจจะเกี่ยวกับการที่อยากจะหยุดงานเลิกงานนะคะ หรือว่าไม่อยากทำงานแล้วนะคะ ก็อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ หรือว่ามองหาสายงานอาชีพใหม่ๆแบบนั้นนะคะ สัปดาห์นี้เรื่องเงินนะคะ ก็เลยจะต้องประคับประคอง เพราะว่ามีเหตุให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมีเรียงรออยู่แล้วนะคะ ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายเรื่องของสุขภาพนะคะ หรือว่าภาระเรื่องหนี้สิน หรือว่าเรื่องของอนาคตให้เตรียมตัวนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับความเครียดนะคะ บางรายระวังเรื่องของฟันผุ เรื่องของโรคกระดูกนะคะ ปวดเมื่อยตามเนื้อตัวได้ง่ายนะคะ เป็นเรื่องของ ร่างกายเรานะคะ ที่ต้องออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายดูแลตัวเองให้ดีนะคะ บางรายนะคะ ก็อาจจะมี ความเจ็บป่วยด่วนๆนะคะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรงพยาบาล หรือว่าต้องเข้ารักษาด้วยนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ยังไม่เด่นนะคะ ที่จะเริ่มพบหรือว่าคบใครใหม่ๆในสัปดาห์นี้นะคะ ยังต้องรอดูสถานการณ์ ไปก่อนนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ คู่ไหนที่ไม่ไหวจริงๆ ก็มีโอกาสเลิกลาหรือว่าหยุดพักความสัมพันธ์กันไปก่อนนะคะ บางคู่นะคะจะมีข่าวที่จะต้องช่วยเหลือหรือว่าดูแลภาระซึ่งกันและกันนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ต้องอดทนพยายาม แล้วก็มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ